สวัสดีเพื่อนๆเพื่อนทุกคนนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาครับซ่อมนี่ครับ ไฟคาดหัว ไฟฉาย ไฟมีสองสีนะสีขาวเอาไปกรีดยางก็ดี ใช้ส่องกรีดยาง แต่ส่องหากินไม่ค่อยได้ผลแต่สีเหลืองนี่ได้ผลอยู่ส่องหากินนะ หมายถึงเป็นนักล่านะครับสีเหลืองทะลุน้ำได้สีขาวไม่ทะลุน้ำนะครับเวลาส่องลงไปถ้าสีเหลืองนี่เห็นพื้นดินในน้ำเลยนะ ถ้าเกิดว่าสีขาวจะสะท้อนน้ำกลับคืนมาเข้าตาแสบตาสำหรับกรีดยางพวกนั้น แต่ว่าตัวนี้หาอยู่หากินได้ กรณีก็คือไฟตัวนี้เนี่ยมันไม่ชาร์จ ลูกค้ามามันชาร์จได้แหละแต่ว่ามันไม่เป็นดังที่โอ้อย่า ปลั๊กไฟเนาะ มันไม่เปลี่ยนสีตามที่ลูกค้าเคยเห็น มันแดงอย่างเงี้ยนะ เวลาเสียบเข้าเอ๊ะทำไมมันกระพริบอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นนี่เนี่ยมันเป็นกระพริบแบบนี้ นะครับมีผลนะเห็นไหมฮะ ทีนี้ เดี๋ยวมาวัดดูไฟนะครับ ไฟ ตรงนี้นะ ไฟตรงนี่ นะ แล้วตั้งมิเตอร์10 โวลต์แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวหาอะไรมาจิ้มเข้าไปในรูหน่อย เอาขา C แถวนี้แหละ อันนี้นะเพราะว่ามิเตอร์มันเสียบเข้าไปในรูนี้ไม่ได้อันนี้ดูไฟออก อันน่ะ ไฟออกนิดเดียว เห็นไหมฮะตั้ง10 โวลต์นะครับออกนิดเดียว เป็นที่ C เสื่อมไหม C ที่อยู่ข้างในนี่ฮะเสื่อมหรือเปล่านะครับ ทีนี้ที่ชาร์จก็เป็นแบบนี้กันนะฮะ ผมจะแกะออกมาดูนะมันจะเป็นที่ C เสื่อมหรือไม่อย่างไร C ทางด้านไฟออกหรือเปล่า มันก็ทำได้ไม่กี่อาการหรอกครับ ตัวนี้มันก็มีสายขาด พังไปเลยไม่งั้นก็ C เสื่อม นะครับมาดูว่าตัวนี้มันจะเป็น C เสื่อมจริงหรือไม่อย่างไร ปกติแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวๆอะไรพวกนั้นนะ ลูกค้าบอกนะครับเสียบชาร์จมันถึงแดงอะไรเงี้ย โอ้ยมันต้องใช้คัตเตอร์งัดแงะหน่อยนึงนะเพื่อน อยู่ไหนล่ะคัตเตอร์นี่ อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยมันจะ ได้พอได้อยู่ บางครั้งบางทีมันต้อง บรรจงในการที่จะแกะด้วยนะครับถ้าไม่เช่นนั้นนะเป็น มันก็ได้อยู่เว้ย ก็ไม่เห็นว่ามันจะมากมายนี่นะอันนี้ไงเห็นแล้วนี่ หลุดออกมาก่อนนี่ไง นี่47ป่ะวะ470ไมโคร10โวลต์ เนี่ยเดี๋ยวดู นี่ มันเล็กเว้ยเพื่อน เอาเป็นว่า C ตัวนี้มันบวมนะ เนี่ยถ้ามองด้วยสายตาเนี่ย มันจะเห็นนะเพื่อนนะเห็นเลย แต่นี่มันบังอยู่นะครับเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูนะครับ C มันบวม470 ไมโครฟารัด10 โวลต์นะครับ นี่นะ คือนะครับ C เนี่ย มันบวมน่ะมันปูดออกมาด้านล่าง C มันจะบวมได้สองทางแหละบางตัวก็ บวมขึ้นมาด้านบน บางทีมันก็บวมลงมาด้านล่างแบบนี้ นี่ มันจะชัดไหมเอาเป็นว่ามันบวมแล้วกันเห็นไหม เนี่ยมันจะบวมด้านล่างอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม พลาสติกมัน นี่เนี่ยมันบวมนะเนี่ย เอามุมไหนดีอ่ะ เนาะ C สังเกตง่ายๆเลยถ้าตัวไหนไม่บวมขึ้นด้านบนมันก็บวมด้านล่างแบบนี้แหละ แต่บางตัวเนี่ยมันขาดมันแห้งภายในมันไม่บวมเลยสวยงามเลยอ่ะ แต่อาการประเภทแบบนี้มันจะเกิดจาก C มันจะเกิดจาก C filter ทางด้านไฟออก วัดไฟไม่เจอวัดไฟไม่เห็นแบบเนี้ย ตัวนี้คือค่าไมโครมันเนี่ย470 ไมโคร 10 โวลต์ โอ้ย นั่นน่ะ แล้วทีนี้ ถ้าจะใช้470 ไมโคร 16 โวลต์ก็ได้ ก็อาจจะทนขึ้น แต่ในส่วนของ C ถ้าเขาใส่มาค่าไหนก็ใส่เข้าไปตามเดิมแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆหรืออาจจะอัปเกรดมาหน่อยนึงก็ใส่เข้าไป470 ไมโคร 16 โวลต์ ผมก็จะใส่เข้าไป นะ แน่นอนแหละ คือ C มันจะคุมไฟไว้ด้วยนะ ถ้าใส่ค่าโวลต์สูงๆบางทีถ้าเกิดว่าวงจรมันผิดพลาดมาเนี่ย มันจะคุมไฟไว้ไม่อยู่ เราก็ควรที่จะใส่ค่าเดิมแหละพูดถึง แต่ในที่นี้ มันก็คงจะไม่ต้องการความละเอียดอะไรมากมายนัก470 ไมโครฟารัด 16 โวลต์ ก็น่าจะดี C ตำแหน่งนี้สามารถใส่ได้จนถึง 1,000 ไมโครเลยนะ จัดไปนะเพื่อนจัดไป C ที่ใส่เนี่ย ลืมถ่ายให้ดูดิ470 ไมโครฟารัด 16 โวลต์ ใส่ให้ถูกขั้วด้วยนะ C แบบนี้ มีขั้วนะครับ เอามาดูกันหน่อยนะ เป็นที่ C จริงหรือเปล่า โอ้ยหน่อย โอ้ยมันจะไม่ดูดมือผมเลยไม่ดูดหรอกเนาะ นี่นะมันจะเขียวอย่างนี้นะมันไม่ใช่แดงนะเขียวนะครับ ทีนี้ ก็ลองวัดไฟดูหน่อยนะ ไหนอ่ะ C ตัวนั้นอ่ะเอามาจิ้มเข้าไปตรงนี้หน่อยด้านในจะเป็นบวกด้านนอกมันจะเป็นลบนะ อ้าวน่ะ โอ้ยทำไมไฟมันเป็นอย่างนี้เนาะมันไม่แน่นมันไม่แน่นอันนี้ไง ไฟออกมา4โวลต์4โวลต์ นะครับ4โวลต์นะ ตอนนั้นบวมป่ะเนี่ยไม่ได้บวมนะ ไฟออกมา4โวลต์นะครับเครื่องนี้รับ 3.7 นะ เสียบเข้าไป อันเห็นไหม ทีนี้ก็จะได้แล้ว นะครับ ที่แรกเห็นไหมไม่ค่อยมีไฟ พอไม่ค่อยมีไฟมาเสียบเข้ากับไอ้ตรงนี้พอมันมีโหลดแล้วมันเหมือนจะมี C มันเอาแบตเป็น C แต่ทีนี้เนี่ยมันก็เหมือนมันจะทำงานได้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาใส่ C เข้ามาตรงนี้เราทำงานได้เฉยเลยนั่นน่ะ นะครับ เห็นไหมเพื่อน มันเป็นที่ C เสื่อม ถ้าของเพื่อนๆเป็นแบบนี้เพื่อนๆต้องพิจารณา C นะครับ ในงานซ่อม นั่นก็เป็นแบบนี้ C เนี่ย470 ไมโครฟารัด ตัวนี้10โวลต์นะครับ ที่ใส่เข้าไปนะ16โวลต์ตัวมันจะอ้วนขึ้น ค่าไมโครเท่าเดิม แต่ค่าโวลต์สูงขึ้นตัวอ้วนขึ้นนะ ทีนี้ ประกอบเข้าไปครับมาดูมาเปิดตัวนี้ดู เพื่อนสังเกตได้ว่ามันจะไม่กระพริบเหมือนตอนแรกแล้วนะ เห็นไหมครับไฟก็เป็นสีแดง ถ้าเต็มปุ๊บไฟก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ จะมี BMS ตัด หรือว่า ตัวนี้ 3.7 ตัวนี้ 4 นะครับ แล้วทีนี้ชาร์จไปชาร์จไปถึงไม่มี BMS ก็ตาม ตัวนี้จ่ายได้ถึง 4 นะแบตตัวนี้ก็เต็ม 4 โวลต์ก็ชาร์จไม่เข้าก็แดง นะครับก็เขียวนะครับเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ อ่ะประกอบเข้าไป นะครับ นี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะชาร์จไว้ให้ลูกค้านะ เผื่อลูกค้าจะไปหาไต่ปลาไต่เขียด <laughs> ไต่กบหมู่นั่นแหละไอ้ ก็ว่ากันไปเนาะ ไปก้านกบเพิ่นว่าลางเทื่อก้านเขียด ผมไม่เคยได้ใช้คำว่าก้านกบก้านเขียด ไปก้านจั่งใดวะ บ่ได้แท้ละไปไต่กบไต่เขียด โอ้ย ภาษาแต่ละหม่องบ่คือกัน อ่ะว่ากันไป แล้วแล้วได้ไอ้ เสร็จละ ไฟแดงละ อ่ะ จบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ลาจากไป สวัสดีครับ